ทดสอบทดสอบ ฮัลโหล test test นะครับ เสร็จแล้วนะฮะ Toyota Revo กระบะ4ประตูฮะ ชุดตึงชุดตึงอีกแล้วนะฮะ ทำการอัปเกรดระบบนะครับ ด้วยจอ Android ขนาด 10 นิ้ว ตัวนี้แรม 4 เลยนะฮะ พร้อมกับนี่ฮะ Preamp 7 band นะครับ ตอนนี้ทดสอบระบบเสียงอยู่นะครับ ก่อนที่จะประกอบส่งงานนะครับ เสียงตึงเสียงตึงแบบนี้เป็นแนว SQ นะฮะ เน้น Sound Quality เวลาประกอบงานแล้วจะดูว่าทุกอย่างลงตำแหน่งเดิม มาดูนะฮะ ด้านซ้ายฮะ ด้านซ้ายเป็นไงครับทำการ damp แผงประตูด้วย Data System นะครับ ติดตั้งลำโพงใหม่เข้าไปนะ เป็นลำโพงแยกชิ้นภายใต้แบรนด์ Status นะครับ สวยนะ หูช้างลงตำแหน่งเดิมนะครับ แบบนี้ฮะ spacer พร้อมด้วยลำโพงเสียงกลางนะครับ ขับด้วย Power Amp นะครับ YSK ตัวนี้ฮะ 2,200 วัตต์นะฮะ ตัวนี้ 50.4 นะฮะทำความถี่ต่ำด้วย Sub Box 10 นิ้ว YSK เหมือนกันนะครับ เป็นโครงหล่อฮะ ประตูหลังฮะ ประตูหลังทำการ damp นะฮะ แล้วก็ติดตั้งลำโพง ซึ่งเป็นลำโพงรวมชิ้นหรือแกนร่วมภายใต้แบรนด์ Status เช่นกันนะครับ ให้เสียงระเมียดละไมนะฮะ เหมาะสำหรับผู้ใหญ่ที่เน้นฟังเพลงฟังเพลงนะครับ ใครอยากได้งานสไตล์นี้นะฮะ Walk in หานาได้เลยนะฮะ เดินสายใหม่ทั้งหมดนะฮะ เพื่อให้คุณภาพเสียงที่ดีที่สุดนะฮะ เราจะสังเกตนะฮะ เสียงเบสคมนะฮะ เสียงกลางสะอาดสะอ้านเก็บตัวดีนะฮะ ใครสนใจก็ walk in หน้าร้านได้เลย คลิปนี้น้าลาไปก่อน ขอบคุณ FC และพี่น้องทุกท่านครับ